ททท.จัดงานสงกรานต์รินรดพรมใส่หน้ากากไม่สาดน้ำ Amazing ยิ่งกว่าเดิม ฉลองปีใหม่ไทยแบบ New Normal ตามเอกลักษณ์ท้องถิ่นทั่วประเทศ เมื่อวันที่ 29 มีนาคม 2564 นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา พร้อมด้วยนายยุทธศักดิ์ สุภสร ผู้ว่าการ ททท.นางสรัลพัชร ประโมทกะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นางสาวพัชรอร วงศ์กำแหง รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย และนายรัฐพล นราดิศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมกันแถลงข่าวกิจกรรมสงกรานต์รินรดพรมใส่หน้ากากไม่สาดน้ำ Amazing ยิ่งกว่าเดิม วันที่ 13-15 เมษายน 2564 ณ ลานกิจกรรมรถไฟฟ้า แอร์พอร์ต เรลลิงก์ สถานีมักกะสัน สืบสานวัฒนธรรมประเพณีภายใต้แนวคิด ปลอดภัย ประเพณีประหยัด พร้อมชูพื้นที่จัดสงกรานต์แบบ New Normal ตามเอกลักษณ์ท้องถิ่นทั่วประเทศ
ปีนี้เราจะมีการจัดเทศกาลสงกรานต์ก็ ภายใต้การดำริของท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่าปีนี้เราสามารถจัดสงกรานต์ได้แต่จัดอย่างไรให้มีความปลอดภัยนะครับซึ่งตรงนี้ทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็ได้หารือกับ ทางกระทรวงวัฒนธรรมก็กระทรวงสาธารณสุขแล้วก็การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับว่าถ้าหากว่าปีนี้เราจะมีการจัดเทศกาลสงกรานต์โดยอยู่ในเงื่อนไขที่ทางกระทรวงสาธารณสุขกำหนดสบคกำหนดเนี่ยเราควรจะจัดสงกรานต์ในรูปแบบอะไรซึ่งตรงนี้ก็ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกับกระทรวงวัฒนธรรมก็ได้มีสโลแกนร่วมกันออกมาว่าเราจะจัดสงกรานต์แบบไม่มีการสาดน้ำเพราะฉะนั้นก็มีมอตโต้ที่ออกมาว่าเป็นการจัดสงกรานต์แบบรินรดแล้วก็พรมแล้วก็ใส่หน้ากากแต่ไม่สาดน้ำนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะมีการจัดเทศกาลสงกรานต์เราจะมีการจัดเทศกาลปีใหม่ไทยของเราอย่างคึกคื้นเหมือนเดิมแต่ขอความกรุณาว่าอย่าสาดน้ำกันนะครับขอความกรุณาว่าเราแค่ รินแล้วก็รดแล้วก็พรมก็พอนะฮะเที่ยวในเทศกาลสงกรานต์ในปีนี้ก็ขอให้พวกเราคนไทยเที่ยวกันอย่างสนุกสนานแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือกาดต้องไม่ตกนะครับสำคัญที่สุดอย่าลืมใส่หน้ากากเวลาไปท่องเที่ยวต่างๆ
นอกจากนี้ททท.ยังได้สนับสนุนการจัดงานเทศกาลสงกรานต์ในพื้นที่ที่เป็นเอกลักษณ์ทั่วประเทศ อาทิ ประเพณีสงกรานต์กรุงเก่า เล่นน้ำกับช้างจังหวัดพระนครศรีอยุธยา งานเทศกาลเย็นทั่วล่ามหาสงกรานต์จังหวัดสุโขทัย งานป๋าเวณีปีใหม่เมืองเจียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่เป็นต้น ทั้งนี้ททท.คาดการณ์ว่าช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี 2564 ซึ่งเป็นวันหยุดยาว 6 วัน จะคึกคักมากกว่าวันหยุดอื่นๆที่ผ่านมา เนื่องจากเป็นช่วงที่คนไทยเดินทางกลับไปยังภูมิลำเนา เพื่อร่วมประเพณีสงกรานต์ เยี่ยมญาติ และถือโอกาสเดินทางท่องเที่ยวไปพร้อมกัน